ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับผมมีขลุ่ยนะครับ เป็น พี วี ซี งิ้วดำเทียม หรือท่อ พี อี นะครับเนื้อหนานะครับขนาด ยี่สิบห้า มิลนะครับเป็นคีย์ B flat เลี่ยมหัวท้ายด้วยสแตนเลสนะครับเดี๋ยวมาลองฟังเสียงคร่าวๆกันก่อนนะครับ โน้ตต่ำโน้ตสูงนะครับ เดี๋ยวลองฟังเพลงสักนิดหน่อยนะครับพอเป็นการประกอบนะครับประกอบ เสียงขลุ่ยนะครับทานตะวันครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ครับยังไงก็สอบถามมาได้เลยนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทครับ